สวัสดีค่ะ มาถึงแล้วนะคะ มาถึงก็ยกลงเลยนะคะ สดๆจาก
สดจากต้นเลย
จากสวนจากต้นเลยนะคะ ไปเก็บเองมานะลุงช่างไปเก็บเองเนาะ
สวนเลย ลุงลุงปีนต้นเงาะเก็บเองเลย ใช่ค่ะลุงไปปีนต้นเงาะอยู่โซพิสัยหน่อย ที่บึงกาฬ จ้ะ ไม่ใช่แกมาแล้วขับรถกระบะมา
อืม
สวดแล้วป้าแตนมาแล้ว
ทีมแม่ครัวนะคะ ตอนนี้นะคะ
เดี๋ยวขึ้นไลฟ์ก่อน
คืออะไรเราบอก
เออขึ้นไลฟ์เลย
ตอนนี้ก็พระสวดแล้วนะคะ ไปเราขึ้นศาลากันเนาะ กำลังนึ่งข้าวอยู่นะคะ ทีมแม่ครัวนะคะ โอ้เฮาบ่ได้เก็บอันนี้มาเฮ้ย มะเขือขนฮะน่ะแม่งามงาม เออมะเขือข้านั่นล่ะเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิเก็บมามีแต่หน่วยใหญ่ๆ แม่นเอามาใส่ตำบักหุ่ง
เพื่อให้ผู้ใหญ่นะครับ ได้บริหารในงานนี้นะครับในงานหลวงตาลึกนะครับขอให้บุญกุศลนี้จงสำเร็จรุ่งโรจน์ไปด้วยดีนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับขอได้เชิญแม่บ้านแม่บ้านนะครับน้อยไปนะครับแม่บ้าน คุณดาไปรับเป็นเพื่อนท่านผู้ใหญ่ด้วยนะครับ คณะกรรมการนะครับเชิญเชิญท่านผู้ช่วยไปด้วย ไปไป ไปเอาเงินให้ผมไปผมไปก่อนหมู่แล้ว เพื่อเป็นการให้สมบูรณ์แบบนะอยากให้เยอะๆนะครับคณะกรรมการนะครับครับคุณชัยพลนะครับลุงพลป้าแตนนะครับพร้อมทีมงานยูทูบเบอร์ทั่วโลกนะครับได้ กราบนิมนต์ครับ
จบ การนิมนต์รักษาการแทนเจ้าวาด มา ตรงกลาง นิมนต์เจ้าคณะตำบล นิมนต์เลขา มา ร่วมเป็นสักขีพยาน เข้าไป ไปอยู่ฟังพุทธให้รักษาการอยู่กลาง เออเข้าไปเออ พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วก็มอบถวายได้เด้อ
นี่นี่นี่ให้ยกถวายเลยครับยกยกยกเลยโมเมนต์ไว้ถวายพระเราไม่ได้ประเคนนะครับเราไม่ได้กล่าวนะครับ ครับเพราะว่าไม่ได้ถวายยกผู้นี่คือถวายให้ผู้ใหญ่บ้านนะครับเพื่อบริหารในงานท่านพระครูครับ ครับส่งมอบนี่คือมอบนะถวายต้องถวายกล่าวคำว่าถวายพระอย่างเดียวนะครับผมครับ
พร้อมแล้วสาธุพร้อมกันเอาสาธุ
ครับสาธุ
สาธ
นะครับขุอให้ครอบครัวลุงพลป้าแตนแล้วก็ยูทูบเบอร์ทั่วโลกแล้วก็จงมีความสุขความเจริญนะครับเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่นะครับเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณและมหาสมบัติร่ำรวยร่ำรวยนะครับพรุ่งนี้วันที่หนึ่งนะครับ พรรษาหลวงปู่นะครับยี่สิบแปดพรรษานะครับยี่สิบแปดพรรษา
ยี่สิบแปดพรรษานะคะ
สิริอายุ หกสิบหกปีนะครับผมไม่ได้บอกหวยนะผมบอก
หกสิบหกปีนะคะ
พรรษาท่านเฉยๆนะครับแล้วก็สิริอายุท่าน นะครับ ท่านนะครับเราค่อยเสร็จนะครับไหว้พระจะได้เสร็จกิจกรรมกราบนิมนต์ครับ
อะระหังสัมมาสัม
สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
นะเมื่อนี้ก็คือที่เป็น
นะครับอีกส่วนหนึ่งเลยนะครับเงินจะมีมากกว่านี้ถ้าเราไม่ได้นำไปซื้อ นะครับ เจดีย์นะครับที่จะบรรจุ อัฐิหลวงปู่นาดีนะครับ อีกประมาณ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย นะครับที่ที่มาส่งและติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับที่จะใช้บรรจุนะครับอัฐิหลวงปู่นะครับก็ขอนะครับประชาสัมพันธ์นะครับให้พี่น้องชาวบ้านสวนฤาษี และหมู่บ้านใกล้เคียงพร้อมด้วยนะครับ เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนทั่วโลกที่ร่วมกันมาเงินทุกบาททุกสตางค์นะครับที่ท่านได้ร่วมทำมานะครับเราเป็นสะพานบุญ ได้นำ มาให้นำมาให้คณะกรรมการนะครับผู้นำชุมชนได้บริหารจัดการ นะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งเลย ชาวหมู่บ้านสวนฤาษี นะครับก็ไม่ได้มีเงินนะครับเป็นกองทุนไว้ที่จะจัดงานในครั้งนี้นะครับด้วยมีโอกาสพูดคุยและกลุ่ม นะครับผู้นำชุมชนและกลุ่มแม่บ้านสรศรี เองนะครับก็ได้ไปช่วยงาน
สวัสดีค่ะสวัสดี FC ทุกท่านสวัสดีจ้าย่านทุกคนนะคะ
นะครับวังปู่ปฏินาคราชนะครับงานของลุงพลที่จัดขึ้น
ตอนนี้ก็ได้มอบเงินให้กับทางคณะกรรมการวัดเรียบร้อยแล้วนะคะก็
นะครับก็ครั้งนี้นะครับเราก็มีโอกาสนะครับได้ได้ย้อนกลับมาช่วย
กำลังรวบรวมยอดนะคะ
นะครับกับทางวัดนะครับแต่เป็นช่วยเรื่องการสูญเสีย นะครับแต่ว่าก็ขออนุโมทนาสาธุนะครับกับ FC ที่ ได้ร่วมกันมานะครับ ปัจจัยที่จะมอบในวันนี้นะครับก็ถือว่า ไม่น้อยแล้วก็ไม่ได้มากจนเกินไป นะครับหน้าคร่าวๆนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งจะประกาศยอดให้ FC ได้รับทราบนะครับแล้วก็พี่น้องนะครับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่มาร่วมในงานกันวันนี้นะครับได้รับทราบกันว่ายอดทั้งหมดเท่าไหร่ นะครับคร่าวๆไว้เหมือนกันนะครับในใจน่าจะอยู่สัก ห้าถึงหกหมื่นนะครับคร่าวๆเพราะยอดจริงๆรวมทั้งหมดน่าจะเป็นหลักแสน นะครับนอกจากที่ถ้าถ้าไม่ได้หักไปในส่วนของเจดีย์ นะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับผมเองนะครับจะประกาศให้ทราบ ยอดมาแล้วนะครับจดนะครับเลขที่ออก เอาไม่ใช่หวยนะครับยอดเงินนะครับหกหมื่น
หมื่น
สองพัน
สองพัน
ห้าร้อยสี่สิบบาท
ร้อยสี่สิบบาท
นะครับ
สาธุ
สาธุนะครับสาธุด้วยกันนะครับ เพราะว่าถือว่านะครับเป็นเงินส่วนหนึ่งที่ทางคณะกรรมการนะครับวัดและก็ผู้นำชุมชนนะครับกลุ่มแม่บ้านจะได้ไปบริหารจัดการ นะครับพวกเราก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของสะพานบุญและร่วมทำบุญกับทุกท่านในครั้งนี้
สาธุอนุโมทา
นะครับ ก็
นิบุญด้วยกับ FC ทั่วโลกนะคะ
ต้องขอบคุณนะครับ FC ทั่วโลกนะครับสิ่งใดนะครับที่ท่านได้ร่วมทำบุญมานะครับขอให้ส่วนบุญส่วนกุศลนะครับจงไปถึงนะครับทุกท่านด้วยเถิดนะครับสาธุ
สา
ครับสาธุสาธุครับ
นู่น
ตัวเลขหกหมื่นสี่พัน
หกหมื่นสี่พัน
หกหมื่นสองพัน สองร้อย ห้าร้อยเอาใหม่ครับเอาใหม่
เอาใหม่
หกหมื่นสองพันห้าร้อย สี่สิบบาท หกหมื่นสองพันห้าร้อย สี่สิบบาทนะครับ
สี่ศูนย์นะคะ สาธุสาธุ
หกสองห้าสี่ศูนย์ไปซื้อเอานะครับวันพรุ่งนี้ไว้ออก นะครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
ก็ขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกท่าน